และขอบคุณแฟนที่มาจ้องมาจับจองเด้อมองหนัง หน้าเวทีกะล้นอังมวนพ่อแม่พี่น้องหลายบ้านเพิ่นอังอ้อ ผมผู้ลำโพดดีใจกะดอเด้อกะดอแฟนแฟนส่งดอกแรงใจ เพิ่นลังไหลมาชมถึงซากันอันนั้นกอง ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่หมอลำหมอลองเบิ่งไผ่เอ้ยกะงามคอง และทีมแดนเซอร์บ่เป็นร้องไฟแสงสีนี่กะพร้อมโอ้ยสมแล้ว แม่นซื้อเสียงโอ้ยเด้นอเอ้ยโอ้ยนอเอ้ยนั่นล่ะนาง ประมาณนี้ประมาณนี้เด้
นี่ล่ะหายใจเอาคำเต็มๆลูกยังเออเออเอออย่างคือ มันมีการว่าเขาหยุดก่อนแล้วเขาจังมาเออเออ เออเออมันต่อได้นะลูกเย้าใจเดียวกันใจเดียวมัน
มันสิลงมาหอด
ลงบ่ฮอดแล้วมันความหนักแน่นมันสิบ่มี แต่ละคำน่ะคือมันเป็นอีหยังที่ ลำเพิ่นเป็นอารมณ์ที่ใส่เสียงเด้
แม่นครับ
เออใส่เสียงใส่พลัง
ใส่พลังอีหลี
เออใส่เสียงใส่พลังลูกพยายาม
ลำขอนแก่นนี่ บ่ได้เมื่อยปานลำเพิ่น
เออ
อีหลี
ขอนแก่นมันเสียง
ยอมรับ
เสียงพ่อยเนาะ
มันเป็นทางว่าสังวาสที่เราต้องเติมพลังให้เจ้าของตลอดเวลาให้ลมเต็มปอดตลอด
กาฬสินธุ์สารคาม
เออ
ลำถือว่าลำยาก
แต่ว่านี่มันทางจัดจัดจัดมันว่าลำเพิ่นมันนี่เป็นจัดจัดจัดนะ คือหม่องใดลูกสิเล่นเนี่ยลูกพยายาม สูดลมให้มันได้
ครับ
เอออย่าปล่อยให้มันฟาวมันฟาวแล้วมันสิกลายเขาลำบ่แข็ง เออ
ครับ
โอ้มีคนเรียกร้องแล้วมาเนี่ยมีคนเรียกร้องเอาแล้วไปพ่อฟังกันนะ
ซีน
ไปอยู่นี่ขอนแก่นก็บ่ค่อยได้ยินเลยว่า
มันจะมวนบ่ล่ะพ่อไอ้ฮอนที่ลำไปมวน
เอ๊ะนั่นแหละมันเป็นการพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆล่ะลูก
ละมาจักจาถึงกำพระอภัยอยู่ทำไง มีเมียเป็นอยากหายแต่ใจนั้นหักถนอม มีบุตรตาเกิดพร้อมเนาอยู่ในคู่หา คิดคะนิ่งบิดาผู้เพนเนาทางบ้าน กับทั้งอนุชาน้องศรีสุวรรณไปคนที และนับเวลาหลายปีแต่ได้พัดภาคบ้านสถานเข้าดอกแต่หลัง ในมโนต่อตั้งอยากสิตาวดอกขึ้นมือ ในพระไทยทนถูกผ่านมากะนั่นลำ หรือแม่กรรมของข้าพระอภัยแต่ชาติก่อนละจังได้มาอยู่สอนขีนี้หาย อยู่ฟังชนโอ้ยเดนอ โอ้ยละนา
เออเก่งอยู่ตัวนี้
นี่แหละพ่อ
เอ้ยเก่งเก่งแล้วลูกเก่งแล้วอีกพัฒนาอีกว่าหลาย
ไปฝึกฝน ครับพ่อ
พยายามเห็นหลัพยายามคือให้มันชัดถ้อยชัดคำ นี่มานี่ก็เป็นมานี่
ครับ
อย่าแบบว่า ไอ้คนได้มาเออมันว่าหยังว่าหันอย่าคนได้ว่า หมองเสด็จก็คือเสด็จให้มันได้ให้มันถึง คือพวกนี้มัน ความม่วนมันอยู่กับการใส่พลังให้มันถึงเด้
ครับ
มันบ่คือทำนองไผลำมันก็คล้ายๆกันคือผู้ใดลำหวานคนนั้นสิบ่ได้ม่วนเด้ทำนองนี่
แม่น
ครับ
เออต้องเอาเสียง
คือจั่งอั่นอาจารย์ลุงฟ้าเลาว่าลำเพลินมันต้องฮึกเหิม
อืม
มันต้องแบบเขาเอิ้นว่าหยังอะต้องมีพลังต้องตื่นเต้นอยู่ตลอดครับ
แม่นแม่นแม่น หลับๆอยู่ก็ได้ลุกขึ้นมาฟังพู้นแหล้วมันแต่ยามเออเป็นแต่ยามโศกโอ้ยพ่อยังจำฝังใจดอกว่าอุ้ยมาโศกได้ม่วนแท้
จากคน
จนพ่อ ยามมาฟังหมอลำขอนแก่นเฮาลำพ่อใส่หม้องนี้พ่อแหน่นะตื้มหม้องนี้พ่อแหน่นะจนได้ว่าเอา <chuckles> เพราะว่า มันกินใจนะทำนองลำเพลิน
นี่แหละครับพี่น้อง โดนๆคุยกันเทื่อที่จริงคันสินั่งเว้ากันเบิดมื้อก็บ่เบิดเดะ <laughs> เรื่องราวมันหลายนะครับมื้อนี้ก็ดีใจอยู่ที่พอดีถือโชคดีพร้อมที่พ่อเลาอยู่บ้าน
ครับ
นะครับปกติพ่อเลาก็สิงานหลาย
ก็เมื่อวานนี่ก็ไปซอยแม่นกแล้วก็วันที่15มื้ออื่นนี่ก็สิไปแถลงข่าวอั่นของมหาลัยขอนแก่น ซอยโรงบาลหาเงินซอยโรงบาล
ครับ
มื้อฮื้อก็สิเข้ากองละครถ่ายละครอยู่เออมื้อฮื้อไปเวิร์กพอยต์16ก็สิไปถ่ายละคร
โอ้
ว่างก็ส่ำบ่ว่าง <laughs>
สมฉายาเด้ครับคุณพ่อหมอลำดาราสุดยอดอีหลีครับคิวทองเลาสุดๆ บ่พ้อเลาง่ายๆดอกงานเลาหลาย
มื้อนี้โชคดีเด้นี่
<laughs> มื้อนี้โชคดีนะครับถือว่าบุญลูกกับพ่อก็ยังฮอดกันอยู่นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อหลายๆนะครับที่
ครับ
ยังคืออยู่ไสก็เป็นพ่อเป็นลูกคือเก่าล่ะครับพี่น้องอยู่ไหนก็เป็นพ่ออยู่ไหนก็เป็นลูกเหมือนเดิมมีโอกาสได้มาเยี่ยมมาหาพ่อก็ถือว่าเป็นบุญของลูกของเต้าหลายๆแล้วก็ขอให้พ่อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
นะครับเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าไปโดนๆนะครับเป็นพ่อของลูกของเต้าแล้วก็สร้างศิลปินให้ แตกหน่อแตกแนวออกไปเป็นลูกๆระเบียบนี่แตกออกไปหลายๆให้พี่น้องเราได้ติดตามได้ให้กำลังใจได้เบิ่งบ่ว่าสิเป็นทางด้านการแสดงนะครับบ่แน่ดอกครับอาจสิมี วงใหม่เกิดขึ้นเป็นลูกของพ่อก็ได้มันก็บอกบ่ถูกเนาะแม่นบ่อ้าย
เออ <chuckles>
<laughs> ครับขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับพ่อครับ
สาธุสาธุ ก็ขอให้ลูกมีพลานามัยแข็งแรงสุขุสุคนได้มีกำลังวังชาในการหาเงินหาทองมอบความสุขให้แก่พี่แก่น้องครับก็ดีใจภูมิใจครับที่เห็นลูกเห็นเต้ามาเยี่ยมมายามและก็สิ่งที่สิดีใจแฮงกว่านี้ก็คือเห็น ลูกประสบความสำเร็จทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จบ่ว่าจะเป็นด้านการแสดงด้านการร้องด้านการรำโดยเป็น หมอลำและก็เป็นทำนองที่ท้าทายกับความสามารถของศิลปินหลายๆคนนะครับบางคนอยู่มาเป็น จนว่าแม้แต่พ่อเองก็ยังลำบ่ทันได้ทำนองลำเพลินอีหลีแต่ฟังเป็นบ่ฟังเป็นฟังได้บ่ฟังได้แต่ว่าสิไปลำเนี่ยพ่อก็ต้องไปหัดไปเรียนใหม่คือเก่าแต่ว่าลูกเต้าเฮ็ดได้และสิมาสืบสานทำนองนี้ไว้พ่อก็ดีใจบ่จำเป็นทำนองขอนแก่นขอให้เป็นศิลปวัฒนธรรมอีสานของเราขอให้ลูกพากันสู้แล้วก็ เฮ็ดให้มันสำเร็จให้คนได้ย่องให้คนได้ซาให้คนได้ลือให้คนได้ อย่าให้พ่อได้เสียหน้าเสียตาว่าลูกพ่อใหญ่เอบ่เป็นก้าวอย่าให้เขาได้ว่า <laughs> มีความสุขสุขสุขคนนะลูกเด้อ
เดี๋ยวเราถ่ายรูป
นะ
สบายดี
ถ่ายได้เลยใช่ไหม
ก็ บ่ปานใดปีนี้ลูกตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่พอเป็นโควิดมาปอดมันสิบ่แข็งแรง เพราะว่ามันกินปอดพ่อมาล่ะ บัดนี้ มาว่างวันที่20ว่างหัน มาเป็นไอ้ อิหยังก่อ ไข้หวัดสายพันธุ์ A
แป๊บนึงนะเข้าห้องน้ำ
บ่แม่นโควิดเด้
ครับ
สายพันธุ์เอ
เข้าห้องน้ำอยู่
นี่ลูก <coughs> บัดนี้มันเฮ็ดให้เราแบบว่า ปอดมันสิเป็นสาเหตุมาจากพุ่นบ่บัดนี้เฮ็ดให้เราเมื่อยไวบัดนี้
นี่ครับเป็นอยู
แม่นบ่
นี่ครับ
นี่นะพี่น้องงานพระเอก
ตั้งแต่โควิดตั้งแต่เป็นโควิดมาบ่คืนเลย
สวยมาก
อืมแม่น
มันมีพลังร้องเพลงมันมีพลัง
นั่นล่ะ
สั่น
ว้าต้าหยอง
ร้องรำไปแน่นี่คือหายใจบ่สุด
เออแม่น
นะบ่หายเลยจักสิเฮ็ดจั่งใดออกกำลังกายแล้วก็แล้ว
แล้วก็ ส่ำย่างไปย่างมาซื่อก็
งามมาก
เมื่อยแม้แต่เว้าซื่อบางครั้ง ก็เอ้า คือเป็นแบบว่าเสียงมันฟ้าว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 คือจั่งของเบิดพลังนั่นแหม
นั่นล่ะครับทำเป็นเลย